คำถามต่อไป พระอาจารย์ข้าน้อยไหว้พระสวดมนต์อยู่บ้าน แต่ว่าองค์ประกอบอยู่บ้านบ่ให้ บ่ได้จุดเทียนบ่ได้จุดธูปบ่ได้มันสิไหม้ยาเขาว่าจักอยู่ไสเขาก็ได้ เขาอยู่ไสให้อย่าไปเชื่อเขาที่ใดคันเชื่อเขาเฮาก็เป็นจุดๆๆเท่านั้นแล้ว อย่าไปเชื่อเขาเด้อ พ่อครูต่อไปนี่เขามันอยู่ทั้งหม่องเฮาไปไถนาน่ะ บ่ได้เชื่อเขานี่ขาดทุนที่สุดเลย เชื่อตาเฮาแต่เห็นเชื่อหูเฮาสิได้ฟังอาจารย์เว้านี่นะ เอาเป็นว่าไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านไม่จุดธูปไม่จุดเทียนก็ได้ครูบาอาจารย์ไปธุดงค์นี่เฮ็ดเพิ่นจุดอยู่ไสนี่ สวดอยู่หม่องพักหม่องนอนเพิ่นนั่นตัวหม่องจำวัดนี่ก็ได้ ไปอยู่ในถ้ำก็บ่ได้ใส่หยัง เด้อ อย่าไปเชื่อเขาว่าเด้อนี่แหละศีลธรรมเบื้องต้นถ้าปฏิบัติไปถึงความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วสบายที่สุดเขาสิว่าจังได๋ก็บ่หวั่นไหว เฮาเฮาเศร้าเป็นอันนั้นแล้วเฮาบ่ได้เชื่อเขาแล้วเฮาเชื่อหูเชื่อตาเชื่อการปฏิบัติของเฮาน่ะนะ เด้อ บ่มีปัญหาปฏิบัติไปโลด ใจเฮานี่คือแสงสว่างสิบนิ้วคือดอกบัว น้อมบูชาองค์พระศาสดา สวดมนต์แล้วก็นั่งวิปัสสนาไปเลยเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของ คำถามต่อไป สังฆทานกับมหาสังฆทานนี่แตกต่างกันอย่างไรนอขะหน่อยนั่นทีละบาทนี่มาไก่เฮาได้ได้บาท สังฆทานคือสมมุติสงฆ์สี่รูปแต่ถ้ารูปเดียวก็ได้ถ้าเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ใส่บาตรให้เพิ่น ก็เป็นสังฆทานเพราะท่านแก่สงฆ์แล้วประสงค์ถึงองค์พระศาสดา ใส่บาตรหน้าบ้านก็เป็นสังฆทานอยู่ที่ตัวเราตั้งจิตแต่โดยสมมุติเพื่อเหลือเพื่อขาดกันไว้บ่ให้อุบกินผู้เดียวก็ต้องมีสี่รูปมันนะให้ศาสนานี่ยืนยาวไปเข้าใจบ่ เอาสี่รูปมาเป็นประมาณเข้ามามหาบันคือหลายคือยิ่งใหญ่กว่าหลายกว่าสี่รูปเป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบขึ้นไปก็เป็นมหาสังฆทานบ่แม่นอาจารย์เรียนจบมหาเด้ ก็คือหลายกว่าสี่รูปขึ้นไปแล้วแต่เฮาสิกำหนดเอาเด้อหลายเติบพอละพอเนาะ ไม่แตกต่างแต่ถ้าสี่รูปขึ้นไปก็เป็นสังฆทานเป็นสงฆ์มหาคือมากและหลายรูปแต่ถ้ารูปเดียวถ้าบรรลุธรรมก็เป็นสังฆทานเป็นสงฆ์เพราะ ท่าน ไม่มีโลภะที่จะไปบริโภคคนเดียวมีแต่จะเจือจานไปในพุทธศาสนาแจกจ่ายไปเป็นส่วนกลางไม่มีส่วนเกินไม่มีส่วนกูขอโทษมีแต่ส่วนกลางถ้าถวายกับพระดีสิบ่มีส่วนตนเป็นส่วนกลางทั้งเบิดได้บุญทั้งเบิดของที่มีอานิสงส์หลายนี่สำหรับการถวายนี่คือถวายให้เป็นกลางป้องกันโยมไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในพระรูปนั้นรูปนี้พระศาสดาก็บอกแล้ว แม่พระนานางจะถวายผ้าจีวรมุ่งตรงต่อพระพุทธองค์นี่ก็จะสอนธรรมะบ่รับส่งต่อต่อต่อไปฮอดองค์สุดท้ายก็ให้เสียใจ สอนให้เห็นว่าอยากให้พระนานางนี่บ่ให้ยึดติดกับพระพุทธองค์จริงๆก็ได้บุญหลายเด้ อยากให้เป็นสังฆทานบ่อยากให้ยึดมั่นในทานน่ะนะเพราะว่าให้ทานแล้วยึดมั่นได้แค่สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง เบสิกขนาดชั้นที่หนึ่งเป็นบริวารของจาตุมหาราช หมดบุญสิ้นฤทธิ์หมดอำนาจก็ลงมาเกิดอีกก็ขึ้นไปอีก แต่ถ้าให้ทานแล้วบ่ได้ยึดติดคิดว่าเป็นการดีเนาะพอแม่ห้าพาไปถวายทานไปใส่บาตรทำบุญแต่ชั้นที่สองบาทสูงขึ้นมาอีกเพราะไม่ยึดติดเนี่ยเพิ่นให้คลายความยึดติดแล้วให้เป็นส่วนกลาง สิ่งใดที่เป็นกลางเนี่ยมีค่ามากที่สุดเห็นบ่ศาลากลางบ้านแม่นบ่ประเมินค่าบ่ได้เห็นบ่ศาลากลางบ้าน แม่นเฮาสิมีที่หลายก็ตามแต่บ่คือศาลากลางบ้านดอนพุตาที่เป็นส่วนกลางแม่นบ่จักเท่าไรปีมากก็ยังอยู่คือเก่ามีคุณค่าบ่ ดังนั้นสังฆทานก็เหมือนกัน เจาะจงให้ผู้ให้ทานนี่ให้เป็นส่วนกลาง พระอาจารย์ที่บอกว่าถึงจะใส่บาตรกับพระคุณเจ้าแค่รูปเดียวหน้าบ้าน เราใส่แด่พระสงฆ์ก็ให้น้อมถึงองค์พระศาสดา หวังเกื้อกูลพระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลทั่วในพุทธศาสนานี้อยู่มุมใดของโลกขอให้ท่านนี้ทรงหอดยอดถึงทั้งเบิด ทำได้ไหมล่ะมีไผบอกว่าแบบนี้นั่นแหละยิ่งใหญ่ที่สุดแม้จะสี่รูปหรือมหาสังฆทานสักห้าสิบรูปแต่ยึดมั่นถือมั่นอุ้ยมื้อนี้เฮาได้เฮ็ดบุญครั้งนี้บุญเฮาเลยมิตรภาพเฮาอุ้ยคักๆมันก็ยังไม่ถึงที่สุด มันก็ยังยึดอยู่แต่ยึดในจำนวนมากยึดแต่สังฆทานใช่ไหม เพราะพระศาสดาให้ปล่อยวางไงให้ทานนี่เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตให้พระนานานี่สำบายใจบ่ต้องยึดติดให้อนุเคราะห์ทั่วศาสนาทั้งเบิดนี่บ่ต้องเฉพาะพระศาสดานั่นนะ เฮาคือกันเด้อ ถ้าเข้าใจแนวนี้ได้บุญใหญ่ทุกมื้อ ไปมหาสังฆทานแห่งใดบุญหลายหรือจะสี่รูปก็ได้บุญหลายได้มื้ออื่นแห่งใดบุญหลายหรือรูปเดียวใส่บาตรหน้าบ้านเฮากับประสงค์ถึงองค์พระศาสดา แต่ส่วนมากนั่นก็ประสงค์อยู่หันหันถึงองค์กิเลสตัวเองสาธุถึงเรียกได้แม่บ่ คนละองค์อันนั้นก็องค์คือกัน องค์ความโลภสาธุรางวัลที่หนึ่งเด้อวันนี้ คักไปก่อนสาธุฝันดีบ่ขน่อย ผ้าพระเสียอีกบานกำลังพุทโธพุทโธไปเฮียสำเมื่อคืนฝันอีหลีอ่ะนะ วัดบ่ได้ก็ได้บอกบอกไปพระถึงซ้ำบานลุยกันทั้งพระทั้งโยมเลยบานเป็นนางสมาธิเมื่อหลังบ่ได้สมาธิซ้ำเขามาตัวอันมาแล้วก็หัวแห่ๆนั่นว่าไปตัวได้ผลเขาว่านั่นนะ มหาสังฆทานเข้าใจเนาะอนุโมทนา เบิดหลักคำถามออนไลน์พระอาจารย์อ่านคำถามต่อไปครับ